มีคนบอกว่าน้องปากดี เขาเลยฝากให้พี่ช่วยมาหุบปากน้องหน่อย
สนับสนุนโดยช็อปของสดต้องมาบิ๊กซีสดคุณภาพดีทุกวันวัสลีนกลูต้าไฮยา Spotless Glow บอกลาผิวลายจุดเผยผิวดูกระจ่างใส
ตามหาความสวยครบคุ้มได้ที่บิ๊กซี บีไนซ์ครีมอาบน้ำซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการครบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดทันที เจ็ดสิบ บาท และรับฟรีแพรอทครีมอาบน้ำและซันซิลทรีทเมนต์ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่บิ๊กซี
Too hot to handle. New Isuzu X Series สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ร้อนแรงเป็นเรื่อง
วัยเด็กฟันผุง่าย กลัวแสบปาก ใช้ยาสีฟันเจเดนหลอดเขียว
เจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
ฟันธงได้แต่งแบบฟ้าแลบ
ฟ้าจะผ่าไหมคะแม่
เฮ้ย นั่น เค เอฟ ซี
จะแซนเดอร์ไก่ฮิตหรือแซนเดอร์เบอร์เกอร์ฮิตก็แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
วัยกลางคนกังวลสุขภาพเหงือกและฟัน
ใช้ยาสีฟันเจเดนหลอดชมพู เจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
พี่ฟ้าเปลี่ยนผมหลายช็อต ช็อตยืด ช็อตทำสี ช็อตดัด ผมเลยชอบเสีย ฟ้าใช้ Sunsilk Power Shot Treatment ด้วยพลังแอมพูเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปัง ลองฟรี ห้า ล้านช็อตถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายน กับรู้ไหมใครโสดตะลุยออฟฟิศ สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ แปด มาลุ้นกันต่อกับการตามหาความรักของหนุ่มโสด สาวโสด ชาวออฟฟิศ เต็มอิ่มกับกิจกรรมมากมายภายในงาน บรรยากาศแห่งความรักความอบอุ่นรอคุณอยู่ณอาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา แจ้งวัฒนะ บริเวณอาคารบีชั้นหนึ่ง วันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ห้ามพลาด
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟู ล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
พี่น้องชาวโคราชและชาวอีสาน มาม่วนไปพร้อมกันกับดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรพร้อมกองทัพศิลปินแนวหน้าจากแกรมมี่โกลด์นักแสดงจากช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมจะไปเสิร์ฟความสนุกถึงที่ ชมฟรีตลอดทั้งงาน และมาสนุกกันล่วงหน้ากับขบวนคาราวานเงินให้ใจ สินเชื่อรถแลกเงิน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตลาดเซวันจังหวัดนครราชสีมา เวลา หกโมงเย็นนำทัพโดยทอยปฐมพงศ์ที่จะไปบุกพื้นที่มอบความสนุกพร้อมต่อทุนหมุนธุรกิจอัปเกรดร้านค้าให้พร้อมทุกโอกาสจากเงินให้ใจ สินเชื่อรถแลกเงิน สมัครง่ายที่แอป K Plus หรือธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาเตรียมตัวให้พร้อมก่อนถึงวันงานมาเจอกันเยอะๆนะครับ
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทยกลมกลมอย่างนี้รสดีที่เราต้องการต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจาน อาจิโนโมโต ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่ง ทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง วาสลีนกลูต้าไฮยา ผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำเผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูต้าไฮยาสูตรใหม่
ส่งซองทาโร่ให้เราจัดการเป็นขยะเชื้อเพลิงลุ้นโชคทุกเดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งเลย
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
กรุงไทย Travel Debit Card ก้าวสู่การท่องเที่ยวที่เหนือกว่าเดิม ช็อปสนุก ได้ cashback รับเงินคืนสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อปี ก้าวจาก tourist มาเป็น tourist สมัครฟรีที่แอปกรุงไทย Next ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซี สดคุ้มคุณภาพดีทุกวัน We Are Fresh ซี่โครงหมูกิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท We Are Fresh ไข่ไก่แพ็ค สามสิบ ฟองเพียง หนึ่งร้อยห้า บาท ส้มสายน้ำผึ้งเพียงแพ็คละ สี่สิบห้า บาท ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย ไฮ คิว Plus Super Go พร้อม ห้า สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ ไฮ คิว Plus Super Go
อยากให้ใครคนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum ถามผิวหน้าคุณสิ ผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้ ยาสีฟันเทพไทย สูตรช่วยลดการเสียวฟัน ใช้นิดเดียวปากสะอาด ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซี สดคุณภาพดีทุกวัน ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว ชนะขาดทุกงานซักถูกและดีมีในโลก
ผมถามคุณทำอะไรขวัญเน่
สนับสนุนโดยช็อปของสดต้องมาบิ๊กซี สดคุณภาพดีทุกวัน เงินติดล้อลดดอกเบี้ยทุกสาขาทั่วประเทศ
อร่อยกับครีมนมและครีมโกโก้สองชั้น พร้อมสองเวเฟอร์กรอบ อร่อยลงตัวในทุกคำ Kinder Joy รางวัลเพื่อคนพิเศษ
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ตามหาความสวยครบคุ้มได้ที่บิ๊กซี บี ไนซ์ครีมอาบน้ำซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการครบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดทันที เจ็ดสิบ บาท และรับฟรีแพรอทครีมอาบน้ำและซันซิลทรีทเมนต์ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่บิ๊กซี
เอา
ข้าวผัดแม็กกี้
ข้าวผัดที่แกชอบอะต้องใส่แม็กกี้หอมๆ ให้รสชาติมันกลมกล่อม
ชอบอะ ข้าวผัดแม็กกี้นะ
อืมข้าวผัด
แม็กกี้ฝาเหลือง ผัดกลมกล่อม
ถ้าคุณฝันอยากขยายร้าน จัดให้ค่ะ เปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อน สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน ดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ทุกความฝันบ้านช่วยให้ยิ้มได้ สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
ผมขาด
หลุดร่วง ปัญหาผมขาดหลุดร่วง พุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลย เพราะสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย มีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรีย ต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ถึงเวลาออกไป ลุย แผ่นดินใหม่ ดูดาวดวงใหม่ ดูแลโลกใบใหม่ สู่การเดินทางครั้งใหม่ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน
Hilux Travo. Greater together.
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
จะไปไหนก็ไปเลยไป
ไป กระบี่อุบลสกลหาดใหญ่เชียงใหม่ไทเปเนปาลฉางชาสิงคโปร์โอกินาวามาเก๊ามาลดีฟ
แอร์เอเชียเส้นทางก็เยอะ เวลาก็ดี
พิษณุโลกหลวงพระบางลำปางเลย
แอร์เอเชียทำทุกช่วงเวลาให้ดีเสมอ
Can I have your attention, please? Come dance with me.
ผิวสวย พิชิตมงเภสัช Body Whitening Lotion
ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกองบัญชาการกองทัพไทย ลงพื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราด ส่งมอบเครื่องจักรสนับสนุนการกวาดล้างทุ่นระเบิดแนวชายแดนไทยกัมพูชา เผยพบระเบิดทั้งของเก่าของใหม่ หลังจากนี้เตรียมทำถนนเลียบชายแดนระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาความไม่สงบ
รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่ยูโรปังพกไปกินได้ทุกที่ยูโรปังอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซีสดคุ้มคุณภาพดีทุกวัน We Are Fresh ซี่โครงหมูกิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท We Are Fresh ไข่ไก่แพ็ค สามสิบ ฟองเพียง หนึ่งร้อยห้า บาท ส้มสายน้ำผึ้งเพียงแพ็คละ สี่สิบห้า บาท ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
อยากให้ใครคนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้
สนับสนุนโดยดัชชี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Fat up สูตรใหม่ไฟเบอร์สูง ห้าพัน มิลลิกรัม ไม่มีไขมัน ผิวสวยพิชิตมงเภสัช Body Whitening Lotion ซันไลเลมอนสูตรใหม่ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซี สดคุณภาพดีทุกวัน สนับสนุนโดยช็อปของสดต้องมาบิ๊กซีสดคุณภาพดีทุกวัน ฝ้าแดดทาลำไยดูเนียนใสทาแตงโม มีริ้วรอยทาแครอทจุลาเฮิร์บจุลาเฮิร์บ
จับปุ๊บ รักปั๊บเลย ครั้งแรกของ My Luxury กับนวัตกรรมทิชชู่โลชั่น หก ชั้น ทุกชั้นอาบโลชั่น อะโลเวรา และวิตามินอ ี และยังมี Air Dry Technology หนา นุ่ม ถนอมผิว ใหม่ My Luxury
อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวอร์สลีผสานพลังกลูตาโกลพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวอร์สลีน
ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซีสดคุ้มคุณภาพดีทุกวัน We Are Fresh ซี่โครงหมูกิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท We Are Fresh ไข่ไก่แพ็ค สามสิบ ฟองเพียง หนึ่งร้อยห้า บาท ส้มสายน้ำผึ้งเพียงแพ็คละ สี่สิบห้า บาท ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ฟันผุเยอะเลย
บีบยาสีฟันยังไงคะเนี่ย
บีบนิดเดียว
ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง บีบน้อยไปอาจไม่ทั่วถึง
อ๋อ ต้องบีบเต็มแปรง
เพื่อฟลูออไรด์ที่มากกว่าด้วยคอลเกต
ส่งซองทาโร่ให้เราจัดการเป็นขยะเชื้อเพลิงลุ้นโชคทุกเดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งเลย
มิติใหม่ ผง glossy เล่นแสง
ด้วยเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ลาเมล่ากลอสเคลือบผงเส้นต่อเส้น เพื่อผม glossy เล่นแสง แปด เท่า
สวย glam กว่าใคร ใหม่ เทรเซเม่ Lamella Gloss
อีทดวงใจหทัยการค่ะ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนี้มากว่า ห้าสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ เป็นผู้หญิงที่ชอบทำงาน ตื่นเช้านอนดึก อายุมากขึ้นก็ต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้น เลือกทานอาหารให้หลากหลาย ครบห้าหมู่ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว เครื่องหมายการค้าสุภาพโอสถ ที่ผสานสองส่วนประกอบสำคัญ น้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าว ทานแล้วรู้สึกดี มีความสุขที่ได้ใส่ใจตัวเองค่ะ และแม่อีก็เชื่อนะคะว่าทุกคนมีความสุขในช่วงวัยที่แตกต่างกันไป แต่ความสุขที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนก็คือการที่เราได้ใส่ใจตัวเอง แม่อีเชื่อค่ะว่าคุณผู้ชมสนใจขวดนี้แล้วล่ะค่ะ ทุกวันนี้ยังทำกิจวัตรประจำวันออกกำลังกายไหว้พระไปทำบุญทำกิจกรรมหลายๆอย่างกับเพื่อนๆคือเดอะแก๊งของแม่อีทนั่นแหละค่ะ เติมความสุขในชีวิตเหมือนอย่างแม่อีทสนใจผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำน้ำมันรำข้าว add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว เครื่องหมายการค้าสุภาพโอสถ ปกติ หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษ เพียงคุณซื้อ สี่ กระปุก รับไปเลยทันทีอีก สาม กระปุก ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอเรายังขอมอบกระเป๋าช้อปปิ้ง มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน หนึ่ง ใบ ให้คุณไปเลยทันที คุณจะได้เป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รีบโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ หนึ่งหกหนึ่งแปด ย้ำ หนึ่งหกหนึ่งแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลย ของแท้ต้องที่ทีวี Direct
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ เนี่ย เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดี เดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
ตามหาความสวยครบคุ้มได้ที่บิ๊กซี บี ไนซ์ครีมอาบน้ำซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการครบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดทันที เจ็ดสิบ บาท และรับฟรีแพรอทครีมอาบน้ำและซันซิลทรีทเมนต์ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่บิ๊กซี
แบบประกันโรคร้าย ซี ไอ หนึ่งสองสาม จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต คุ้มครองโรคร้ายมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โรค ไม่ต้องรอให้เป็นโรคร้ายก็เคลมได้ถ้าพบอาการเสี่ยง รวมไปถึงคุ้มครองการเจ็บป่วยในภาวะวิกฤต คุ้มครองครบจบทุกโรคร้าย
Dreamy Land กำลังจะเกิดสิ่งใหม่ พบกับ Dreamy โฉมใหม่ พร้อมให้ทุกไอเดียดีๆ อร่อยเหมือนเดิม
คนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้
สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อน
ให้มัน
ไก่ทอด เค เอฟ ซี
คนที่รักจริง
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซี สดคุณภาพดีทุกวัน